21 อย่างที่คุณควรรู้ในเกม melonplaygroud เวอร์ชัน27.0 แล้วมันจะมีอะไรกันบ้าง ถ้าคุณพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก็ที่หลายๆ คนรู้ๆกันอยู่ว่าเวอร์ชัน27.0 นั้นมีหลายสิ่งเลยที่ถูกเพิ่มเข้ามางั้นมาเริ่มต้นกันเลยที่ไอเทมจากห้องปฏิบัติการ ซึ่งไอเทมพวกนี้มาจากชนะผลโหวตจากครั้งก่อนๆซึ่งก็จะมีดังนี้ Nano Assembler ก็จะมีลักษณะเป็นแคปซูลแก้ว และเมื่อเราทำการกดเปิดใช้งาน ก็จะทำให้เริ่มปล่อยน้ำสีเขียวๆไหลออกมาใช่ไหมครับ และใช่ครับ ถ้าเราทำการใส่สิ่งของอะไรลงไป ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร หรือว่าจะเป็นสิ่งของ ก็จะทำให้สิ่งที่อยู่ในแคปซูลสลายและหายไป แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันสามารถทำได้มากกว่านั้นครับ และนั่นก็คือการใส่ผลไม้เข้าไป แล้วทำการกดเปิดใช้งาน จากผลไม้ก็จะกลายเป็นตัวละครตามชนิดผลไม้ที่คุณใส่ไปนั่นเอง และที่น่าสนใจกว่านั้น ถ้าคุณทำการใส่ผลไม้ที่หลากหลายชนิดเข้าไป ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นตัวละครที่มีหลากหลายชนิดรวมกัน นั่นเองครับ ขวดยาที่มีเอฟเฟกต์ของเข็มฉีดยา หลายๆคนรวมถึงตัวคุณนั้น ก็น่าจะรู้ๆกันดีอยู่แล้วว่าเข็มฉีดยานั้นก็จะมีเอฟเฟกต์ที่หลากหลาย อย่างเช่นเข็มฉีดยาฟื้นฟู เข็มฉีดยาที่ฉีดแล้วกั้นหายใจในใต้น้ำได้ หรือว่าจะเป็นเข็มฉีดยาซอมบี้ฉีดแล้วตัวละครจะกลายเป็นซอมบี้ ขวดยาพวกนี้ก็ให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันเลยครับ แต่ผลลัพธ์จะออกมาในรูปแบบของการปาจนทำให้มันแตก ยกตัวอย่างเช่น ขวดยา acid เมื่อทำการปาใส่ตัวละคร ตัวละครก็จะถูกกดละลาย ขวดยากันไฟ เมื่อปาใส่ตัวละคร ตัวละครก็จะกันไฟ และขวดยาฉนวนไฟฟ้า เมื่อทำการปาใส่ตัวละคร ตัวละครก็จะสามารถทนทานต่อแรงไฟฟ้าได้นั่นเอง ชุดป้องกัน ก็สิ่งนี้จะทำให้ตัวละครเมื่อสวมใส่นั้นจะสามารถป้องกันเอฟเฟกต์ของขวดยาที่มีเอฟเฟกต์ของเข็มฉีดยาได้ และยังสามารถป้องกันเชื้อไวรัสจากการระเบิดของถังที่บรรจุเชื้อไวรัสซอมบี้ได้นั่นเองครับ อ๋อแต่ถ้าเจอแรงระเบิดก็ตายอยู่ดีครับ ถังที่บรรจุเชื้อไวรัสซอมบี้ก็ตามที่เห็นเมื่อกี้เลยครับ ถ้าถังนี้ระเบิดเมื่อไหร่ หรือว่าเกิดการรั่วขึ้นมา ตัวละครที่อยู่ใกล้ๆก็เตรียมตัวแปลงร่างกายเป็นซอมบี้ได้เลยครับ ถังขยะ ถังขยะ ฟังดูแล้วมันก็คือไอเทมที่ดูปกติใช่ไหมครับ ใช่ครับ คุณคิดถูกแล้วครับ ก็เป็นถังขยะปกติที่สามารถกันระเบิดนิวเคลียร์ได้ ก็ดูปกติดีนะครับ ถังละลายวัตถุ เมื่อคุณทำการใส่ตัวละครใส่สิ่งของอะไรไปก็ได้ และเมื่อทำการกดเปิดใช้งาน สิ่งเหล่านั้นจะหายไปและไม่กลับมา เหมือนกับเขาคนนั้นที่ไม่กลับมาหาคุณอีกเลย หยอกเล่นครับหยอกเล่น ถังก็จะทำการปล่อยกรดเข้าไป และย่อยสิ่งที่อยู่ข้างในจนไม่เหลือแต่ซาก จังหวะนี้เข็มฉีดยาสีดำก็ฉุดไม่อยู่ครับ ไฟที่เพิ่มมา ก็สว่างขึ้นเยอะเลย เครื่องกำเนิดเอฟเฟกต์ก็ตามชื่อเลยครับ สามารถปล่อยเอฟเฟกต์ได้ ตามที่เราตั้งค่าใน Effect Setting ก็จะมีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไฟ แช่แข็ง น้ำ แรงดัน กรด ไฟสำหรับตกแต่งที่ไม่มี damage ฟื้นคืนชีพตัวละคร การทำให้ตัวละครเป็นอมตะ ฮิวรักษาตัวละคร เชื้อไวรัสซอมบี้ ฟองใต้น้ำ ฉนวนไฟฟ้า โคลนนิ่ง ต้านทานความเสียหาย สูญเสียข้อต่อ และป้องกันการเน่าเปื่อยเป็นต้น และยังไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังสามารถปรับขนาดของเอฟเฟกต์ให้มีทั้งขนาดที่เล็กและใหญ่ได้ รวมถึงสามารถควบคุมสีของเอฟเฟกต์ได้ด้วย ว่าอยากให้มีสีอะไร ตามฉากและสถานการณ์ที่คุณต้องการ ซึ่งพี่แตงโมว่าก็น่าจะถูกใจสำหรับสายที่ทำเกี่ยวกับคลิปแนวเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งนี่ก็คือคร่าวๆของอุปกรณ์นี้ ขวดยาตกแต่ง เป็นขวดยาที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรครับ ก็ไว้สำหรับตกแต่ง ชั้นวางของจะไว้สำหรับตกแต่งหรือจะวางของก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้เลย งั้นเราไปดูหมวดหมู่ต่อไปเลยดีกว่า ไอเทมใหม่ เซ็นเซอร์ตรวจจับความเสียหาย ก็มีไว้ตรวจจับความเสียหายนั่นเอง ก็จะมีตรวจจับทางกายภาพ ยกตัวอย่างเช่น ว่าตัวละครเจ็บหรือรับ damage อยู่หรือไม่ ตรวจจับกระสุน เมื่อมีกระสุนมากระทบ ก็จะทำให้เกิดการตรวจจับ แล้วก็ตรวจจับระเบิด ก็จะทำการตรวจจับแรงระเบิดที่กระทบ ส่วนอันนี้พี่แตงโมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ถ้าพี่แน่ใจแล้วอาจจะแจ้งมาอีกทีหนึ่ง หรือคุณจะลองแชร์ความรู้ความคิดเห็นได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย แม่เหล็ก เมื่อทำการกดเปิดใช้งาน ก็จะทำการดึงดูดวัตถุที่อยู่รอบๆ ถ้าคุณกดไปที่ Edit Parameter ก็จะสามารถปรับแรงดึงดูดที่วัตถุถูกดึงเข้าหา และระยะรัศมีความกว้างของแรงแม่เหล็กปรับได้ตามที่คุณต้องการเลยครับ แต่ตัวละครอาจจะเละเป็นโจ๊กครับ รวมถึงถ้าคุณกดไปที่ Set Mode คุณจะสามารถเลือกชนิดของวัตถุที่คุณจะดึงดูดได้ ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก สิ่งมีชีวิต หรือศพ คุณก็เลือกได้เลย เครื่องยนต์แรงกระตุ้น เมื่อกดเปิดใช้งาน ก็จะทำให้เครื่องยนต์เกิดการกระตุ้น เกิดแรงผลัก เมื่อกดไปที่ Edit Parameter คุณก็จะสามารถปรับแรงผลักตามที่คุณต้องการได้เลยครับ รวมถึงระยะเวลาที่delay ก่อนออกตัว คำเตือนไม่แนะนำให้ตัวละครอยู่ใต้ร่างเครื่องยนต์ ถ้าไม่อยากให้มีสภาพย่างสดพร้อมทาน ตัวถ่วงน้ำหนักก็ตามชื่อเลยครับ คุณจะเพิ่มปริมาณน้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้ ได้ตั้งแต่ 0.001 ที่ควรจะเบา จนถึงน้ำหนัก 99,999 ที่แทบจะยกไม่ขึ้น เครื่องวัดความเอียงแบบฟองอากาศ อันนี้ก็คือเครื่องมือสำหรับช่างนะครับ มีไว้สำหรับวัดความเอียงของพื้น เช่นเมื่อไหร่ที่ฟองอากาศนั้นอยู่กึ่งกลางพอดี แสดงว่าพื้นตรงนั้นไม่เอียง แต่ถ้าฟองอากาศนั้นเคลื่อนที่ไปทางใดทางหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ตรงกลาง ซึ่งก็จะหมายความว่าพื้นมีความเอียงนั่นเอง ชุดช่างเชื่อม ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหน้ากาก ชุด และถุงมือ ซึ่งก็หน้ากากเหล็กก็กันกระสุนหรือกันของมีคมได้บางส่วนนะครับ ส่วนเสื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ หน้าจอเครื่องสังเคราะห์เสียง ดูเหมือนว่าจะมีหน้าจอเพิ่มเข้ามา ซึ่งรูปร่างของเส้นนั้นก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะของความถี่ เครื่องเร่งทิศทาง อุปกรณ์นี้ก็จะคล้ายๆอารมณ์เครื่องควบคุมมุมองศา บวกกับไอพ่นก็จะทำการควบคุมทิศทางให้อยู่ในแนวดิ่ง ซึ่งเราก็ปรับความแรงได้เลยครับ และรวมถึงองศาหรือความเอียงที่เราต้องการ ส่วนถ้าคุณติ๊กอันนี้ออกก็จะสูญเสียการควบคุมทิศทาง ส่วนถ้าติ๊กอันนี้จะทำให้การควบคุมทิศทางแข็งทื่อเลยครับ แบบไม่ส่ายไปส่ายมา
เหมาะสำหรับการสร้างจรวดเลย
ประจุระเบิด นี่คือระเบิดที่สามารถตั้งค่าได้ ตั้งค่าได้ตั้งแต่ช่วงเวลาการวนซ้ำของการระเบิดรัศมีความกว้างของการระเบิด พลังการระเบิด ความเสียหายในการระเบิด ระยะเวลา delay และอุณหภูมิ รวมถึงยังสามารถตั้งค่าได้ว่าระเบิดนี้จะถูกทำลายก็ต่อเมื่อถูกระเบิดหรือไม่ ก็ดูเป็นระเบิดที่มีตัวเลือกที่หลากหลายดีนะครับ เซตเทวดา ก็จะประกอบไปด้วยวงแหวนเทวดา และปีกนางฟ้า อันนี้ผู้สร้างน่าจะสื่อถึงต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์หรือเปล่า ต่อมาเลยครับ ก็มาดูที่ Map Editor เมื่อคุณอยู่ที่หน้าเมนูหลักกดไปที่ Editor นั้นก็จะมีระหว่าง Mod และ Map ให้เลือกใช่ไหมครับ เมื่อคุณกดไปที่ Map แล้วทำการกด Create New
จากนั้นคุณก็ทำการออกแบบหรือสร้าง
Map ในแบบที่คุณต้องการได้เลยไม่ว่าจะเป็นการสร้างกำแพงแล้วทำการยืดขยาย หรือจะเติมน้ำเข้าไปก็ยังได้
และยังสามารถปรับได้ทั้งสีของน้ำและกำแพงได้อีก จากนั้นก็
ใส่พื้นหลังและ background ตามที่คุณต้องการ ในแต่ละชั้นซึ่งก็จะมี 3 ชั้นได้แก่ หลังสุดกลางและหน้า หากคุณต้องการใส่รูปให้คุณกดไปที่อัปโหลดแต่ต้องมีขนาดไม่เกิน 1024 พิกเซล เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ช่อง แตงโมเพกาว และถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกก็สามารถกดไลค์ให้กับคลิปนี้ หรือจะกดติดตามให้กับพี่แตงโมสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดได้เลยนะครับ ที่ตรงนี้เลย